HTN หกสิบหก MLRS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือความก้าวหน้าล่าสุดของขีดความสามารถด้านปืนใหญ่หลายลำกล้องพิสัยไกลของประเทศไทย ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการโจมตีแบบแม่นยำและการยิงถล่มในพื้นที่กว้าง เริ่มกันที่ภายนอกตัวรถใช้แชสซีทหารขับเคลื่อน แปดคูณแปด ที่มีความแข็งแรงสูงทนทานต่อการใช้งานหนักในทุกสภาพภูมิประเทศ ห้องโดยสารหุ้มเกราะรูปทรงเหลี่ยมเพื่อป้องกันกระสุนและสะเก็ดระเบิด ลวดลายพรางถูกออกแบบให้กลมกลืนกับพื้นที่ปฏิบัติการหลากหลาย ด้านหลังเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องทรงกระบอกขนาดใหญ่ เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบสามารถหมุนและปรับมุมยิงได้ตามสถานการณ์ ระบบช่วงล่างและยางขนาดใหญ่สำหรับวิ่งลุยโคลน ทะเลทรายหรือพื้นที่หินได้อย่างมั่นคงการออกแบบภายนอกเน้นทั้งความดุดันและความพร้อมรบเต็มที่ ภายในห้องโดยสาร HTN หกสิบหก ถูกออกแบบให้เอื้อต่อการทำงานและความปลอดภัยของลูกเรือ รองรับที่นั่งสำหรับคนขับผู้บังคับการและพลยิงแผงคอนโซลเต็มไปด้วยจอแสดงผลดิจิทัลความละเอียดสูง ใช้สำหรับการนำทางการเล็งยิงและการตรวจสอบระบบต่างๆ พร้อมระบบควบคุมแบบแมนนวลสำรองเพื่อให้ทำงานได้แม้ในสถานการณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบปรับอากาศฉนวนกันเสียงและกระจกเสริมความแข็งแรงเพื่อความสะดวกสบายในภารกิจยาวนาน การจัดวางอุปกรณ์ทำให้เข้าถึงระบบสื่อสาร ควบคุมการยิงและอุปกรณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว ด้านสมรรถนะ HTN หกสิบหก MLRS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูง ให้แรงบิดมหาศาลเพื่อการเร่งที่ดีแม้น้ำหนักมาก ระบบเกียร์ถูกปรับให้เหมาะกับทั้งถนนทั่วไปและเส้นทางออฟโรด การยิงจรวดสามารถปล่อยกระสุนคราวละหลายลำภายในไม่กี่วินาที ระบบไฮดรอลิกช่วยให้บรรจุซ้ำได้อย่างรวดเร็วเมื่อมีหน่วยสนับสนุน ระยะปฏิบัติการใกล้หลายร้อยกิโลเมตร และสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ทันทีหลังยิงเพื่อลดความเสี่ยงจากการยิงตอบโต้ ในด้านความปลอดภัยห้องโดยสารหุ้มเกราะสามารถต้านทานกระสุนและสะเก็ดระเบิด ที่นั่งต้านแรงระเบิดช่วยลดความเสี่ยงจากแรงระเบิดรอบข้าง ระบบดับเพลิงอัตโนมัติทั้งในห้องเครื่องและห้องโดยสาร ระบบป้องกัน เอ็น บี ซี นิวเคลียร์ชีวภาพเคมี พร้อมเครื่องกรองอากาศปิดผนึกป้องกันลูกเรือในพื้นที่ปนเปื้อน ระบบเล็งมีการเข้ารหัสป้องกันการแฮก และมีระบบควบคุมสำรองแบบแมนนวลในกรณีฉุกเฉิน การมองเห็นเสริมด้วยกระจกกันกระสุน กล้องรอบทิศและระบบมองกลางคืน จุดขายเฉพาะของ HTN หกสิบหก MLRS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้แก่การรวมความคล่องตัวกับอำนาจการยิง ทำให้สามารถเข้าประจำการในแนวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ขณะยังคงสามารถยิงโจมตีได้ไกลระบบยิงแบบโมดูลาร์รองรับจรวดหลากหลายชนิด ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงมาตรฐานและจรวดนำวิถีแม่นยำ เชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายสนามรบสมัยใหม่ เพื่อรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ลดความคลาดเคลื่อนและผลกระทบข้างเคียง การออกแบบที่แข็งแรงทนทานช่วยลดการซ่อมบำรุงในสนามรบ และการผลิตที่ปรับให้เหมาะกับท้องถิ่นช่วยเสริมความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ ในด้านราคาแม้ตัวเลขที่แน่นอนขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและอุปกรณ์เสริม แต่ HTN หกสิบหก อยู่ในกลุ่มราคาสูงเนื่องจากเทคโนโลยีและความพร้อมรบที่ล้ำหน้า ค่าใช้จ่ายรวมถึงตัวรถระบบควบคุมการยิงซอฟต์แวร์การฝึกใช้งานและการสนับสนุนด้านโลจิสติกระยะยาว สำหรับกองทัพที่มองหาความคุ้มค่าระยะยาว การลงทุนถือว่ามีเหตุผลเพราะได้ระบบอาวุธที่หลากหลาย ทนทานและเหมาะกับสงครามสมัยใหม่ สรุปแล้ว HTN หกสิบหก MLRS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่แท่นยิงจรวดแต่เป็นแพลตฟอร์มโจมตีครบวงจรที่ออกแบบมาเพื่อความรวดเร็ว ความแม่นยำและความอยู่รอดภายนอกแข็งแกร่งภายในมุ่งเน้นความสะดวกและปลอดภัย สมรรถนะทรงพลังและระบบป้องกันล้ำสมัยทำให้เป็นกำลังรบที่น่าเกรงขามในสงครามปัจจุบัน ด้วยความยืดหยุ่นและระบบเล็งแบบเครือข่าย HTN หกสิบหก มอบความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีในทุกภาร